วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมชมงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวงดอกไม้กินได้ซึ่งจัดขึ้นที่แกรนด์ฮอลล์และไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้นจีศูนย์การค้าเดอะมอลล์สาขาบางกะปิเพื่อส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์โครงการหลวงจากพระราชประสงค์ในการพัฒนาอาชีพช่วยเหลือเกษตรกรบนพื้นที่สูงแบบครบวงจรและผลิตภัณฑ์ในโครงการส่วนพระองค์ต่างๆทั้งผักผลไม้ผลิตภัณฑ์แปรรูปกว่า 150 รายการเช่นผักเคลเคปกุสเบอรี่มะเขือเทศเชอรี่พริกหวาน3สีเสาวรสฟักทองญี่ปุ่นปลาเรนโบว์เทราโดยจำลองบรรยากาศและการตกแต่งที่สวยงามบนดอยมาให้ได้สัมผัสในเมืองกรุง นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายอาหารจากวัตถุดิบคุณภาพโครงการหลวงเช่นสลัดโรลผักเคลกับดอกไม้โครงการหลวงและอาหารเหนือแบบพื้นเมืองโดยใช้วัตถุดิบจากโครงการหลวงในการปรุงเช่นข้าวเหนียวสี่แผ่นดินที่มีส่วนผสมของข้าวเหนียวธัญพืชใช้งาดำและงาหอมจากโครงการหลวงเป็นส่วนผสมอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ตลอดจนผลิตภัณฑ์จากกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวเช่นเครื่องประดับทองเหลืองเครื่องแต่งกายจากผ้าฝ้ายทอมือ โดยสินค้าเด่นปีนี้คือดอกไม้กินได้เช่นดอกเนสเตอร์เตียมนิยมรับประทานดอกและใบเป็นผักสดมีรสเผ็ดและให้กลิ่นหอมนำไปใส่ในสลัดเพิ่มสีสันรสชาติดอกกุหลาบมีสรรพคุณช่วยลดกลิ่นตัวขับเหงื่อขับสารพิษช่วยบำรุงหัวใจและเป็นยาระบายอ่อนๆนำไปยำกับเนื้อสัตว์ชุบแป้งทอดใส่ในไข่เจียวหรือทำเป็นสลัดและดอกบีโกเนียที่ดอกมีความกรอบฉ่ำเหมือนกับผักสลัดสดมีรสชาติเปรี้ยวเหมาะสำหรับตัดรสเลี่ยน โดยผู้ที่สนใจร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงและลิ้มลองความอร่อยหลากหลายเมนูอาหารพื้นเมืองได้ในงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวงดอกไม้กินได้ระหว่างวันที่ 2-8 ธันวาคม 2564